มาค่ะ หลังจากที่ตัดน้องเวกัสไซส์ สิบเอ็ด นิ้วไปนะคะ ลูกค้าก็มาตามกระแสมาก อยากขอไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วบ้าง นี่ cross body ก็ได้นะคะสะพายขึ้นไหล่ก็ได้บอกเลยว่าน่ารักมาก น่ารักจนแอนต้องถอยมาใช้เองด้วยใบหนึ่ง <laughs> น่ารักจริงตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการใบเล็กนะคะ ไซส์อยู่ที่ แปด นิ้วใส่มือถือกระเป๋าสตางค์นะคะ จบครบในใบเดียวเลยนี่ ไม่ว่าจะเป็นพักกลางวันก็ได้หรือว่าบางทีลงรถเนาะอยากจะพกแค่มือถือกับแค่เงินแค่นี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็โดนใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมฝากระเป๋านะคะ แบบปิดแบบนี้เลยนี่ เปิดปิดบิดล็อกได้เลยค่ะ นี่ภายในนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใส่กระเป๋าใบสตางค์ใบกลางใบสั้นได้หมดเลยนะคะ ใส่มือถือตระกูล plus ได้สบายมากเลย เห็นไหมใส่ของเสร็จปิดล็อกจบค่ะ นี่เห็นไหมตัวนี้นะคะ นี่ ด้านข้างขยายได้เยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่ของน้อยก็แบนได้อีกนะคะ นี่เห็นปะน่ารักเนาะเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเลยบอกเลยว่าตัวนี้โดนใจมากสำหรับรุ่นเวกัสนะคะ ตัวนี้สามารถสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะ cross body แบบนี้ก็น่ารักนี่ตัดขึ้นมาอยู่สามสีพร้อมส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นเทานูดนะคะ จะไม่ใช่เทาแบบควันบุหรี่เทาจ๋าเลยนี่ ตัวนี้สีแบบละมุนน่ารักมากนี่ หรือว่าจะเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้หรือว่าจะเป็นสีดำแบบนี้นะ สนใจนะคะแคปหน้าจอทักมาแอดมินได้เลยนะคะ รุ่นนี้เวกัสนะคะ จัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแบบเดิมเลย ลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง อันนี้ขอย้ำก่อนนะคะ ว่าเป็นหนังแกะแท้ทั้งใบไม่เคลือบและไม่ผสม พี ยู นี่รีบก่อนของหมดเลย ตัวนี้เป็นอะไหล่เงินด้วยค่ะ ตัวนี้นี่อะไหล่สั่งทำพิเศษนะ นี่มาพร้อมหนังรองบ่าให้แบบนี้เลย เวลาสะพายขึ้นไหล่แบบนี้ ไม่กินผมแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนี่ สนใจก็แคปหน้าจอและทักน้องแอดมินได้เลยค่ะ รุ่นเวกัสค่ะ ขอบคุณค่ะ